วันนี้นะคะแม่ปูจะชวนทำข้าวผัดแหนมค่ะ ข้าวผัดแหนมหรือข้าวผัดอื่นๆเนี่ยเทคนิคอยู่ที่น้ำมันแล้วก็ข้าวนะคะ ก็คือน้ำมันอย่าใส่มากเกินไป เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะไปตัดต้นหอมกันก่อน ต้นหอมที่หน้าบ้าน ได้มาแล้วก็ซอยเล็กๆค่ะ แครอทก็ซอยเล็กๆแบบนั้นนะคะ อันนี้แตงกวาแม่ปูใช้ที่ขูดที่เป็นเส้นๆนะคะ ขูดเซาะร่อง เพราะว่าเวลาเราหั่นนะคะ แตงกวาจะได้น่าทานนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นแหนมหั่นอะไรเตรียมไว้นะคะ เมื่อเราเตรียมของเรียบร้อยแล้ว ข้าวเนี่ยเราจะใช้ประมาณ1ถ้วย โรยแครอทลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ หรือเกือบๆช้อนชานะคะ เกลือก็อีกเล็กน้อยตามภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำมัน ใส่น้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะ พยายามราดน้ำมันให้ทั่วๆกระทะนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันการติด ของไข่ของข้าวนะคะ กระจายตัวไข่ดีแล้วนะคะ ใส่ข้าวที่เราปรุงไว้ลงไปได้เลยค่ะ ใส่เสร็จก็ บี้ข้าวให้กระจายตัวนะคะ อย่าให้เป็นก้อน ทำแบบนี้นะคะ บางคนนะคะ เขาอาจจะใส่แหนมตอนที่คั่วไข่นะคะ แต่แม่ปูจะใส่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนคั่วไข่แม่ปูคิดว่ารสชาติเขาจะเปรี้ยวไปหน่อยนึง อันนี้เร่งความเร็วนะคะ ผัดไปให้ข้าวกระจายตัวดีค่ะ แล้วลองชิมดู ว่าชอบหรือเปล่า ถ้าชอบแล้วก็ปิดไฟค่ะ พอปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยมาใส่ต้นหอมนะคะ แม่ปูจะใส่ตอนนี้ ใส่ตอนที่เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าต้นหอมโดนความร้อนแล้วเขาก็จะเหี่ยวหน่อยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ตอนที่ปิดไฟ เสร็จแล้วก็คนให้เขากระจายทั่วๆค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วย แบบนี้นะคะ ตักเสร็จก็บี้ลงไปให้แน่นๆ เสร็จแล้วเราก็เตรียมจานค่ะ เอาละ จานที่ได้นะคะ เอามาปุ๊บแล้วก็คว่ำปั๊บลงไปเลย อย่างนี้ค่ะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ จะร้อนไปนิดหนึ่ง เอาละค่ะ คราวนี้แม่ปูอยากจะทานไข่ดาวด้วยนะคะ บ้านเรามีไข่ดาวแบบนี้เป็นกระทะไข่ดาว เพราะว่าชอบแบบไข่ดาวหน้าเดียวนะคะ เรียบร้อยนะคะ เอาแซะไข่ดาวลงมา เรียบร้อย อะไรอีก พริกน้ำปลา เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ